ตำแหน่งใหม่คุณจอยค่ะ ภรรยาหลวงบุกแต่งงานประกาศข่าวดีค่ะ หลายคนจำได้สำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ที่หญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยถือทะเบียนสมรสบุกงานแต่งงานของสามี ที่กำลังเข้าแต่งงานกับสาวอีกคน นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่สุดแห่งปี 64 เลยแล้วค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ ทางทีมงานพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของเธอ ซึ่งทางด้านของสาวจอยเองนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะว่าหลายคนเองก็ support ตัวเธอนะคะ เพราะว่าในฐานะที่เป็นภรรยาหลวงถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าสามีเองนั้นหนีไปแต่งงานโดยที่ตัวเธอไม่รู้เลยล่ะค่ะ ที่สำคัญล่าสุดนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณจอยด้วยนะคะ ต้องบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ฝันเป็นจริงในที่สุดทำได้สักทีค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ ทางทีมงานเองก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ก็ขอให้เจ้าตัวนั้นประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยแหละค่ะ